มาทุกคน พวกหามึงไม่หลับไม่นอนกันเลยวะ อีโคกสีหีคัน เหี้ยอะไรของมึง อะไรของพวกมึงไม่หลับไม่นอน อีสัตว์ ฮะ อะไรของพวกมึง ไม่พากันหลับกันนอนอีควาย เดี๋ยวเจอกันนะเซเว่นมึงกล้ามาอีโคก อีควาย มึงกล้ามาเปล่า แม่เจอกันหน้าเซเว่นอีดอกทอง วิ่งช่องนั้นโผล่ช่องนี้วิ่งช่องนี้โผล่ช่องนี้ส้นตีนเป็นส้นตีนอะไร วิ่งหาคุยหรืออีดอก วิ่งหาคุย อีหาลาก เจอหน้าเซเว่น วิ่งหาคุยทุกช่องไอสัตว์ แล้วกูยืมเงินมึงนะกูคืนแล้วด้วยอีหาลากนี่ ทวงที่อะไรอีก ประจานลูกหนี้ที่ที่เขาอ่าเขาคืนเงินมึงได้เหรอไอ้โคก ประจานลูกหนี้คืนเงินมึงแล้วนี่นะอีสัตว์มันได้ด้วยเหรอ ได้ด้วยเหรอโคกสีหีคัน อีควาย อีหาลาก ตอแหลชิบหายอีสัตว์นี่ เดี๋ยวเถอะมึง อีเวน แม่โคกจัดให้เดี๋ยวปัดจัดไปอีสัตว์จะไปไหนมึง หื จัดไหนมึงอีควาย จัดไหน โคกจัดให้จัดไหนมึง จัดไหนอีดอกทอง หืม โชคจัดให้ จะแจ้จะแจ้งใครไปสืบเอง สืบไหนมึง ไงมาแล้วอีจิ๋งกูยังไม่เห็นอีหีใหญ่มาเลย แต่เช้าอีพวกเกีย อย่ามาดิ หาลาก ส้นตีน อะไร ไม่เป็นตามแผนพวกมึงเนี่ยไอ้โคก มึงไม่มึงกูมีเอ่อ
อีแพ้สี
หลักฐานนะโคกมึงลบไลค์กับอีดักลิงวันนั้นมึงลบไลค์
คนในช่องมึงมึงต้องรับผิดชอบนี่เฮียไม่ใช่มึงไม่ได้รับผิดชอบคนในช่องมึงต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มึงขโมยไลน์ของกูไปเปิดเนี่ย อีสัตว์พิมพ์ยิกยิกเกโดนหมดเนี่ย อีแพรอีพลอยเมืองไทยเนี่ยโดนแน่ๆ โดนหมดอ่ะพวกมึง หาลากเอ้ยงานการไม่ทำอีสัตว์ วันวันไปทำเหี้ยอะไร หาแต่นี่ วันวันไม่ทำเรื่องอะไรอีสัตว์ อยู่แต่ในนี่อยู่แต่ในเอ่อโซเชียลควาย อืม โอ้ยสัตว์มากมันจะตายหายแล้วมึงจะไปเป็นร่มโพล่มไผ่ไทรของมึงอะไรร่มโพล่มไทรอะไรของมึง ร่มโพล่มไทรตรงไหนของพวกมึง อีดอกทอง อีโคก มึงนี่อีสัตว์ ทวงเงินอีเหี้ยทวงเงินที่เขา อ่าให้คืนมึงไปแล้วนะอีควายแล้วก็ต่อตามกำหนดด้วยเขายืมมึงแป๊บเดียว คืนอ่าให้ดอกพันหนึ่งด้วยแล้วมึงไปประจานลูกหนี้อีสัตว์มันได้ด้วยเหรออีสัตว์ อืม ประจานประจานคนที่คืนเงินมึงแล้วนี่นะ มันได้ด้วยเหรออีโคกสีกาหีคัน อีดอกทองมันได้ด้วยเหรออีห่าลากมึง เงินเขาคืนแล้วแม่งอีสัตว์มึงยังประจานได้อีกอีส้นตีนไหวไหมอีโคก มึงจะเอากี่มึงจะเอากี่ไม้ ฮะของมึงนี่จะเอากี่ไม้ดอกทอง มึงแค่พวกมึงนี่บอกชื่อมาหน่อยไป อีสันตีนบอกอะไรนะอีสันตีนบอกว่าไงนะเดี๋ยวกูไปนั่งดีๆก่อน <laughs> กูละขำพวกมึงอะ เอาทุกอย่างเฮีย เอาจริงลูกกูไม่ค่อยสบายด้วยวันนี้
แต่กูมีคอมเมนต์ที่มึงคอมเมนต์กับอี อีเอ่อ น้องมึงเนาะงานถนัด อีโคกร้อยควย
อีหญิงหีใหญ่มึงก็ไม่เห็นมันนั่นนะ
งานถนัดในผัวชาวบ้านเฮีย
ปากดีแบบนี้
มึงไม่อายอีหาลาก
ปากเก่งยังไม่สำนึกอีก
ขโมยแต่ผัวชาวบ้านเขา
อีอีหญิงหีใหญ่กูไม่เห็นมึงอยู่ใน
ฮะ ไม่อายเหรอ
เนี่ยเนี้ยมึงบล็อกบล็อกกูเหรอ
หน้าด้านด้านนี่หา
ทำไมกูเห็นตรงโน้น แต่กูไม่เห็นคอมเมนต์มึงอยู่ในช่องอีอีอ่ะแพรดิ
ผัวน้องที่อยากได้ไอ้สัส มึงคงไม่บอกผัวพี่น้องอยากได้เนี่ยไอ้ควาย
แหกหีอ่อยผัวชาวบ้านเขาในงานถนัด
ไปเถอะ ไปเถอะไม่มี ก็ไปรับทราบ ไปรับทราบเขาได้เห็นว่าเราจริงใจถ้าไม่ไปถ้าไม่เป็นไม่จำเป็นอย่าเลื่อนเลย ไลฟ์ ล้นเลื่อนเขารู้แก้วหมด เหรอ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 อีพลอยอีพลอย เมืองไทย มึงมั่นใจขนาดนั้นเหรอ มึงคิดว่าขนาดนั้นมึงคิดว่ามัน อย่างนั้นเลยเหรอ มึงคิดว่ามันคนอีพวกเหี้ยนี่เหรอ ที่จะมันจะไม่มีแผนที่อะไรที่มันมากกว่านี้พลอย ไลฟ์สด แผนเลื่อนเขารู้กันเป็นแก้ว เอออีสัตว์ กูนี่เป็นคนผีเข้าผีออกพวกมึงเอาแน่กับกูไม่ได้ ผีจะเข้าผีจะออกของกูเนี่ย ไหวค่ะ มึงไม่ไหวอะโคกยิงถามจริงมึงไม่ไหวเลยดอกเชื่อกู ถ้ามึงไหวนะมึงคงไม่เอาผัวชาวบ้านเขาอีสัตว์ แน่ๆคนอย่างพวกมึงอะไม่ไหวถ้าไหวนี่ไม่จะทำเป็นแบบนี้เหรอ ไหวไหมเป็นแบบนี้เชื่อกู นี่ไหวเหรอโคการไหวของพวกมึงมากอีสัตว์ เปิดอะไรจนอาซ่าเขารู้แผน ให้เลื่อนหรอกแผลแผน อะไร แผน ลูกป่วยว่าเดอะไรของมึงอีแผลอีพลอย แต่ถ้ามันมีอ่ะหลักฐานล่ะ พลอยเมืองไพถ้ามันมีหลักฐานล่ะอีเหี้ย ถ้ามันมีหลักฐานล่ะอีแพอีพลอยเมืองไพ ถ้ากูมีหลักฐานแล้วอีควาย ฮะ ฮะพลอยเมืองไพ แผนเงียบก็ได้หญิง ไม่ กูมีอะไรให้พวกมึงเล่นอีกแหละ เชื่อกูอีเหี้ย แพ้เมืองไพ่ คนอย่างพวกมึงนี่มันมีอะไรที่ที่เป็นจริงมั้ง แล้วสิ่งที่นั่นมึงจะรับผิดชอบยังไงมึงแค่มึงรับผิดชอบได้หรือเปล่านี่ในช่องอี อีแพรเนี่ย โน่นอีตุ๊กบอกกู อะไรนะไอ้รอเก้านู่นน่ะจะรอเก้ารออะไรของมันเนี่ย มึงอีตุ๊กอีสัตว์บอกกูนี่หมิ่นรอเก้าด้วยนะอีควายตรงไหนล่ะอีสัตว์ กูพูดถึงพวกอีแพรเนี่ยพวกอีแพรเนี่ยติดหนึ่งหนึ่งสอง สมัยเล่น รอเก้าใช่ไหมเนี่ยกูถามเนี่ยอีสัตว์ สูสีกันนะปีบสูสีเฮียอะไร สูสีอะไรอีเชอรี่ สูสีอะไรมึง สูสีอะไรมึง สูสีอะไรมึงเชอรี่ สูสีอะไรของพวกมึงวะหาลาก ดูพวกมัน กูนี่ไม่ได้หลับไม่นอนเลยมัวแต่นั่งแคปข้อความของพวกมึงนี่สัตว์ โง่แล้วบอกตัวเองฉลาดก็นั่นน่ะดิ ก็นั่นน่ะดิโคก กูใครบอกกูฉลาดมึงพวกมึงล้านแผนจะตายมันจะฉลาดได้ยังไงควาย มึงกำลังแสดงความฉลาดของมึงอยู่แล้วเนี่ย อีโคกพวกมึงกำลังแสดงความฉลาดของตัวเองอยู่เนี่ย กูรอโง่อยู่เนี่ย อีตุ๊กแล้วกรรมของมึงเมื่อไหร่จะถึงอีสัตว์กรรมของพวกมึงเมื่อไหร่จะถึง มันจะถึงหรือยัง ฮะตุ๊ก ตุ๊กแก อีตุ๊กแกเมื่อไหร่กรรมของมึงจะถึงเนี่ยมึงไม่หลับไม่นอนพวกมึงทำไมไม่หลับไม่นอนกันวะอีสัตว์พากู พลอยไม่หลับไม่นอนด้วยอีเหี้ย เฮ้ยคนอย่างพวกมึงเนาะ สุดจัดจริงๆเลย ให้อีแพรนี่พอไปให้อีแพรมัน
ชาวบ้านเขาอะไรบาร์โฮสดีกว่า
เก่งให้ตลอดจะแผ่วนะมึงไม่แผ่วจริงๆหีใหญ่ กูไม่แผ่วหรอก ตลอดเลยตลอดเลย ตลอดไม่แผ่วหรอกเชื่อกูดิ ไม่แดกหรอกมึง <laughs> เชื่อกูดิพวกมึงนี่ไม่ได้แดกกูว่าพวกมึงนี่แผนเยอะแผนเยอะไอสัตว์ แผนเยอะ แผนเยอะของกูนี่ กูอยู่กับพวกมึงมาอีพวกร้านแผนอีสัตว์ หญิงหีใหญ่ทำไมกูไม่เห็นมึงอยู่ในคอมเมนต์วะอีสัตว์อยู่ในเนี่ย แต่มึงนู่นนู่นอยู่ข้างบนนู่น กูถึงร้านค้าแล้วนะ กูเปย์แล้วนะ อีปีบได้สองน้ำนะโคกได้กี่น้ำของน้ำเนี่ยมึงวะอีสัตว์ อีเชอรี่อีปีบได้สองน้ำวะ <laughs> สองน้ำเฮียอะไรของมึง ฮะ สองน้ำไหนมึง อีพวกมั่ว มั่วซั่วตัวเหล่ง กูแคปจนกูเมื่อยแล้วเนี่ยอีสัตว์ นางนางตัวนี้สตอจนสตอจนชี้หาย อีอาม่าพันปีอีสัตว์มึงยังไม่ตายอีควาย มึงนี่อยู่ในไลฟ์ของกูนะอีมาม่ามึงเห็นปะเนี่ย มึงอยู่ในไลฟ์ของกูอีดอกทอง
อะไรบาร์โฮสดีกว่าบาร์โฮสที่ไหนมึง
ฮะ อีห่าละ
เฮ้ยควาย
มึงเม้นอยู่ในไหนเนี่ยเม้นอยู่ในไลฟ์ของกูนะเนี่ย
บาร์โฮสไหนมึงบาร์โฮสดี
มึงนี่จะโดนไปกับเขาด้วยไหมอีสัตว์มึงรับผิดชอบอีแพรเลย
ไม่ใช่ขโมย
ฮะมึงต้องรับผิดชอบเลยอีสัตว์ เอามาพันปี อีหาลักเนี่ย โอ้ยอีเวนตะไหลแกแล้วแม่งยังไม่ ไปตายอีกอีสัตว์ โอ้ย แกแล้วยังจะเล่นอยู่นั่นอยู่อีหาลาก แกไม่เข้าวัดอีสัตว์ นู่นมึงนี่ถ้ากูสตอนี่มึงนี่สตอไปถึงไหนอีควายเออเอามาพันปี ถ้ากูมันกูสตอนี่มึงไปถึงไหนอีหาลาก ฮะ มึงนี่สตอไปถึงไหนแกไม่นอนไม่หลับไม่นอนฮะ บ้านกูไม่ชอบอ่ะพวกนี้กูก็ไม่ชอบอีโคกแต่มึงไม่ให้พ่อมึงเสียหน่อยเลยอีสัตว์ ฮะ มึงไม่ให้ซะหน่อยเหรอพ่อมึงนี่อีเหี้ยบ้านมึงไม่ชอบมึงกูไม่ชอบมึงไม่ต้องนะ อีหาลาก อีเวนต์อะไร กูจะบ้าตายบ้านกูไม่ชอบพวงหรีดด้วยมึงช่างเป็นคนที่ตอแหลจริงๆมั้ย ตอแหลได้ได้เอ่อ นี่ชิบหาย แหมปากดีชิหายด้วยนะอีอีหีใหญ่ ปากมึงก็ดีเหี้ย ตอแหลเป็นที่หนึ่ง อีควาย แล้วนี่มึงวิ่งวนวิ่งวนอยู่ในเอ่อ ไลฟ์ที่มันขโมยไลฟ์ของกูไปเปิดไอ้เหี้ย สุดจัดแล้วพวกมึง ห่วงเขา ตัวเองก่อนดีไหม <laughs> อีสัตว์ทำไมพวกมึงนี่กูไม่คอมเมนต์กูอ่านไม่ได้วะ อ่านคอมเมนต์พวกมึงไม่ได้อีควายไหนวะดิ การไม่ชอบพวงหรีดกูก็ไม่ชอบโคกสิ พ่อกูบอกกูนั่งสวยๆนะลูก <laughs> มึงมึงก็บอกพ่อมึงนั่งอ้าซ่าอยู่นะ รู้ดีจริงอีสัตว์ <laughs> พี่พา อีควายมึงไม่นอนไม่หลับไม่นอนเป็นเหี้ยอะไรมึงไม่หลับไม่นอนพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรโดนตัวไหนไม่นอนอีสัตว์ เขานอนสามตื่นนี้พวกขี้นี่ยังไม่ตื่นไม่นอนกันเลย พากันไม่หลับไม่นอนมึงไม่โดนตัวไหนกันมา หาลากมึง โอ้กูจะบ้าตาย อาการหนักไม่ทำงานทำการหรอไง กูนี่อีกสามสิบนาทีไปทำงานแล้วไอสัตว์ กูเปย์ผู้คนเดียวพี่พา กูเปย์ผู้กูเปย์กูเปย์ผู้ด้วยไอสัตว์ไม่เปย์ไม่เปย์อีควายเขาไม่เรียกว่าเปย์เขาถูกหลอกถูกหลอกไอสัตว์ อย่างอีโคกนี่มัน ตั้งใจจะให้ เขาไม่เปย์ไอสัตว์มึงดูสองช่องอีเฮียสองช่องสามช่องอีพี่พา อีหาลาก
รอรอรออีโคกมึงเมาไอ้เหี้ย โคกสีกาถามจริงไอ้เหี้ย มึงนี่เต็มไหมไอ้สัตว์ไม่เต็มเลยไอ้เหี้ย เป็นคนไม่เต็ม ไม่เต็มบาท เสือกรู้ทุกเรื่อง เสือกรู้ทุกเรื่องซื้อรู้เรื่องอะไร ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแก ปะปะยาตุ๊กแก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้พวกมึงยังไงวะเหี้ย ฝันจะสลายอยู่แล้วเนี่ยเอาไงดี ตุ๊กแก ฝันจะสลายเอาไงมึง ฮะ ฝันจะสลายเอาไงเนี่ยดูดิความผิดแม่งเต็มหัวไอ้สัตว์เสือกจะไปแจ้งความกูกูงงกับพวกมึงเนี่ยดูดิ ทั้งสมรู้ร่วมคิดในการขโมยไลฟ์ของคนอื่นไปเปิดรุมยำไอ้สัตว์ดูช่องอีแพรอีแพรแต่ละอย่างดิพวกมึงจะรับผิดชอบแทนมันละไหวไหม ฮะ ฮะ ดูแต่อีแพรแต่ละอย่างนี่เนี่ย ดูรูปของมันแต่ละอย่างดิดูมันเอาไปดิ ด่ามันเลยพี่โคกอีโคกนี่นะด่าเหรอ กูบินกลับไทยแล้วไง อ่ะมึงบินกลับไทยที่ไหนมึงสตอแล้วเนี่ยบินกลับไทยเมื่อไหร่มึงบินกลับไทยเมื่อไหร่อีโคก มึงรู้อยู่แล้วว่ามึงต้องไป จันทบุรี จันทบุรีวันที่สามมึงบอกมึงจะไปทุกที่ที่ใครฟ้องมึงแล้วแล้วการให้รีบรีบฟ้องกูจะกูจะดูคนเก่งปากดีหน่อย คนจริงหรือเปล่าอีเหี้ยของจริงสิอีอีหญิงหีใหญ่ อะไร กูจะบินกลับไทยแล้วไงอะอายทำไมรักเขาเหี้ยมึงจะรักก็ช่างหัวเดี๋ยวมึงจะรักผัวชาวบ้านก็ช่างมึง อะไรเหรออีอีอ่ะอีพลอยมันแล้วเสือกอะไรเหี้ยดูมึงเข้ามันเข้ามาในบ้านกูก่อนอีพลอย อีห่าลากกูถามดีๆอีเหี้ย ทนไม่ไหวมึงก็กัดหีตัวเองตายสิอีพลอย มึงก็กัดหยิกหีตัวเองไว้ถ้าทนไม่ไหวเนี่ยมึงเอามือมือล้วงเข้าไปอีสัตว์ เสียวแทนเลยเหี้ย อีควาย อะไรของพวกมึง ไหวไหมเนี่ย พ่อกูตายมึงก็กลับพ่อกูด้วยไม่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 กลับเลี้ยงลูกได้แย่มากอีสัตว์กลับทำเหี้ยอะไร เลี้ยงลูกได้ดีขนาดนี้ โหเอียมากเอียมาพันปีมึงยังไม่ไม่เลิกไอ้ ไม่โลกเวยใช้ให้ผู้คนขนาดนี้เหรอกูสวยไงมึงสวยตรงไหนข้อข้อสี ไอ้เก๋นี่มันดูดนิ้วตีนมึงเก่งจริงๆเลยกูถามจริงๆ <laughs> ไอ้เก๋นี่ดูดดูดตั้งแต่ปากมึงยันยันเอ่อ หีแล้วยันไปถึงตีนเลยเหรอเห็นเมียเขาไปเม้นคอมเมนต์มึง เห็นน้องดาวเนี่ยดอกดาวดอกจิกของมึงเนี่ยไปคอมเมนต์เนี่ยจริงเหรอวะ อีตอนวิ่งไล่กวดกันมึงเห็นหุ่นเขาแล้วนี่เออกูก็เห็นหุ่นแล้วนะอีสัตว์หุ่นแม่งอย่างเหี้ยอีสัตว์ ตัวเตี้ยๆป้อมๆอีพี่พา <laughs> ตอนไล่กวดกันหุ่นแม่งเตี้ยๆป้อมๆอีเหี้ย กูละงงอีสัตว์ อีตุ๊กมึงเป็นภาษาอะไร ไม่มีใครเอาอ่านมึงพิมพ์ภาษาอะไรมาอีควาย มึงพิมพ์ภาษาอะไรมาเนี่ย โอ้อีสัตว์ <laughs> ดูมันดิ ดีกว่าดูดคนใจได้ดูดนิ้วพ่ออย่างเงี้ยกัดเล็บบอกดูดนิ้ว อีโลกแคบนะ มึงเนี่ยแคบกว่าเยอะอีสัตว์ <laughs> อีพลอย มึงมึงกับกูกับไอ้โคกนี่ฟัดกันจนจะตายอีสัตว์เวลากูถูกว่ามึงไม่เห็นสนใจกูอย่างนี้อีสัตว์เลยทีพวกมึงโดนอีสัตว์จะตายจะตายจะตายอีควาย อีแพรวันวันนั่งด่าคนอื่นแล้วพวกมึงทำเหี้ยอะไรวันวันเนี่ยทำเหี้ยอะไรอีสัตว์มึงไม่ด่ากูมึงก็ด่าคนอื่นอีสัตว์ มึงไม่ด่ากูมึงพวกมึงไม่ด่ากูพวกมึงก็ด่าคนอื่นอีควาย อีห่าลาก ทำเนี่ยก็เป็นคนดีอีควาย ที่พวกมึงนี่ไม่ด่ากูมึงก็ด่าคนอื่นอีห่าลาก <laughs> ไม่ไง มันไงเลย ก็เขาจะไป เสือกอะไรกับเขาก็เขาจะไปไหนมา มึงเขียนถูกใจหาล่ะอ่านยังไม่ค่อยแตกเลย ตะกุกมึงเขียนตะกุกตะกักมึงยังเขียนผิดไอ้พี่พ้ามึงอ่านดีๆเนี่ยมึงเขียนดีๆอีเหี้ย อะไรมึง หืตะเขียนดีๆอีเหี้ย
พ่อมึงเหี้ยพ่อมึงตายมึงต้องใส่สติ๊กเกอร์ร้องไห้โคมึงไปใส่สติ๊กเกอร์หัวเราะมึงดีใจพ่อมึงตายอย่างนี้เหรอมันได้เหรอมึงพ่อมึงตายมึงเสือกใส่ มึงเสือกใส่อะสติ๊กเกอร์หัวเราะมึงดีใจนักหนานี่พ่อมึงตายอีควาย กูละงงใจกับมึง ไอ ไอผีพนันพี่พา มึงเขียนตะกุกตะกักมึงยังเขียนผิดเลยสัตว์ ไว้พวกเวลาพวกมึงสองนาที สองนาทีกูต้องลงไลน์ละสัตว์ทำงาน เขียนไหมเขียนไหม พวกเหี้ยแต่ละคน เขียนหนังสือถูกมากอีสัตว์ เอามึงรับผิดชอบแทนอีเอ่อ อีแพรสีด้วยนะคลิปนี้ด้วยเหมือนกันเอาไลน์ของกูไปเปิดเนี่ย ลุมยำกันเป็นแถวเลยอีสัตว์เต็มนี้ตามนี้นะตามนี้นะ มึงรักไข่รักผัวชาวบ้านเขาไอ้เก๋เนี่ยเหรอมึงรักไอ้เก๋อย่างนี้เหรอโอ้ยอีข้อง มึงรักไอ้เก๋มึงรักมันลงได้ไงรักไอ้เก๋เนี่ย กูรักเขาจบปังด้วยนะไอ้สัตว์ กูจะบ้าตาย รักหนักรักผัวชาวบ้านเขานี่นะอีควาย กูจะบ้าตายกับพวกมึง อาการหนักแล้วเนี่ย พวกมึงเนี่ย ไม่ไปหลับไปนอนอีสัตว์กูจะบ้าตาย ไปลักผัวชาวบ้านเขามันมีได้ด้วยเลยโคก อ้าวอีสัตว์อีตุ๊กของใครของเขา ไม่เหมือนมึงน่ะ หน้าผาที่เขียนคำว่ากะลีไว้โอ้ยอีตุ๊กอีตุ๊กแก มึงดูตั้งแต่เมียมึงเนี่ยอีอีดักลิงเนี่ย มันเป็นคนดีมากอีสัตว์ หน้าผากมึงก็เขียนยิ่งกว่ากะลีอีกอีควาย อีหาลาก เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโดนอีสัตว์ เอากูจะใส่กูใส่อะไรไปเรื่อยโอ้ยสัตว์ไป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 กูทำงานเลยสัตว์เล่นของพวกมึงเยอะไม่ได้ไปแล้วทุกคนลงไลฟ์ กูไปเกี่ยวข้าวก่อนอีสัตว์กูไปแล้ว อีสัตว์เลยงานการไม่ทำอีเหี้ย เวลากูจะทำงานเลยอีสัตว์ พอมึงตาย หาลากงานการไม่ทำ ถึงเวลากูไปทำงานแล้ว บายบายรับผิดชอบด้วยนะพวกมึง ไลฟ์นี้ก็ต้องรับผิดชอบอีสัตว์ กูจะบ้าตายกับพวกมึงงานการวันๆไม่ทำ อยู่แต่ในไลฟ์ คนอื่นเอารับผิดชอบกัน ไปแล้วทุกคนลงไลฟ์